สัตว์เอ้ยมาดิเฮีย
เพิร์นแม่งไล่เพิร์นกูอยู่หลังมึง
โอ้ย
เพิร์นอยู่ชั้นสอง
มันอยู่ชั้นสองเหรอ
เออมันขึ้น
โอ้ยไม่ใช่มันอยู่ชั้นหนึ่งไอ้ต้น
ใช่เหรอของสองตัวเฮ้ยอีกที่ชั้นหนึ่งก็มี เพิร์น
กูโดดหน้าต่างไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยมันถือปืนพกอะ
ไอ้เปิดได้ทุกคนจบ
เอาดิเฮียมาดิสัตว์
เพื่อมึงใช้ปืนอะไรวะ
บาซูก้า
โคตรพอแท่นเลยเฮีย
ต้นมาแล้ว
มาแล้วเหี้ยอะไรกูไม่มีอะไรเลย เพื่อมันอยู่หลังกู
มาดิเฮียคุยเลยไอ้สัตว์
สวย
เฮียเอ้ยตื่นเต้นว่ะ
ไอ้เหี้ยมันอยู่หลัง
ไอ้เฮียรถหนี ไอ้เฮียหยุดเถอะกูขอร้องไอ้สัตว์
โอ้ล็อก
ตัวต่อไป
กูน็อกหนึ่ง
ในบ้านมีนะระวัง
ไว
เจ๋งอุ้ยสุดยอดเลย
ไม่ออกยาว
เปิดใช่ไหม
กูวาง
เปิดซ้ายมีเพิร์น
รออย่าเข้าบ้านเข้าบ้าน
อากูมี
ไอ้รอบซีโฟไอ้สัตว์
อยู่ในหลังนี้แล้วตอนนี้กูไหน
ได้หนึ่งกูได้หนึ่งกูได้หนึ่ง
สวยสวยคนชั้นสองมาแล้ว
อยู่บ้านนี้มากู
ตีผมด้านข้างนะ
ยาวก่อนแม่ ขับยาเปรบ
ไอ้รถไฟตัวหนึ่งเร็ว อยู่ล่างชั้นล่างตัวหนึ่ง ชั้นล่างตัวหนึ่ง
ฟังอยู่เก็ต
เอาหมดมาละ
สองเจอ
ไม่ชอบเลยว่ะไอ้สัตว์ที่มึงมาทำอย่างเงี้ยกับกูอ่ะเหี้ยมันลงมาแนวมาป่ะ
กูไม่ชอบ
จัดแน่เหี้ยตลอดกองแกงอ่ะ
ไอ้มันเหลือนิดเดียว
ไอ้เหี้ยตีมันเป็นระบบ
มีตัวอยู่บนนะ
กูไม่ชอบเลยนะเว้ยเหี้ยมันลงมาแนวว่า
เฮ้ย
สลนองกองแกงไอ้เหี้ยเข้าใจป่ะหมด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 แล้วหมดแล้วเพื่อน ไอ้สัตว์หมดแล้วใจเย็นเพื่อน
กูไอ้สัตว์กูเห็นศพมันกระดิกไอ้เหี้ย
กลัวบ้านมันไม่อยู่ในวง
กูไปเติมเพลินนะกูไปเติมเพลินนะ
เออได้ อยู่เนี่ยแหละ
เกต มันไม่มาตีเราหรอกเพื่อน เราช่วยเพลิน
ไอ้ชี้กูแล้วชี้กูแล้ว
ไม่งั้นแตก ต้องช่วยเพลิน ข้างไหนเพลิน
แป๊บนึง ฟังเสียงอยู่ไฮ
นอกวงมีปะ
ตรงกูอะตรงกูอะ
ดูหลังบ้าน
หมดหมดหมด ต้นชุบไฮหน่อยต้นชุบไฮหน่อยด่วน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  เฮ้ยเกดโดน
ไอ้โดน
ต้นขึ้นรถต้นขึ้นรถ
เพื่อนเรา
ไป
ไฮเติม
อะไรรถอยู่
มันได้ยัดแต่เพื่อนมันล้มอยู่อ่ะเพื่อนล้มอยู่ อยู่หน้าสโมกกู
เดี๋ยวกูโดนให้เกส เตรียมออกซ้ายขวานะเดี๋ยวกูจะดูให้ อยู่ในควันอยู่ในควันสแปมคนนึงสแปมระเบิดหน่อยมีป่ะ
มีระเบิดเพลิน
ไอ้อยู่ยิงอยู่นี่อยู่นี่อยู่ยิงอยู่ยิงข้างหน้าพวกมึงข้างหน้าพวกมึงขวามือขวามือเราขวามือเรา
เติมมายิง
น็อก ฟังกูเดี๋ยวกูดูโซนต่อ
อยู่กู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 
มาเหลือง
แกรอกูดูอยู่
มาเหลืองแล้วกัน
ไอ้อยู่งี้อยู่งี้จุ่มวงจุ่มวงฟังมันจุ่มวงอยู่มันมีกระเป๋าจุ่มวง ไปล้อมไปล้อม
กูก็มี
mark เหลือง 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 mark เหลือง
เหลือง
ตายไหน
เฮ้ยเดินเดินเดินแล้วเดินแล้ว
ตายเลยตายเลยเข้าวงเข้าวงเข้าวง
ผมยัง
กลางก่อนกลางก่อน ฟังนะไม่ต้องรีบนะรอเดี๋ยวกูดูโดนให้ก่อน หาโซ่แนบหาโซ่แนบ ฟังนะฟังนะสามตัวรอล็อกหินรอล็อกต้นไม้นี้หน่อยที่กู mark อะ
เออ
สองทางนะเอ้ยมันโดนสองทางเฮ้ยเอาต้นนี้ก่อนต้นนี้ก่อน mark เหลืองก่อน mark เหลืองก่อน
ไอ้เกมไม่ไป
แล้วก็ตรงนี้ที่โล่งตรงนี้ที่โล่งตรงนี้ที่โล่งตัวหนึ่ง
เฮ้ยเฟิร์นขวามีอะไรใช่ปะ
ไม่มีมีแค่ตรงต้นหน้า
เจ็บแม่
อุ้ยมันยิงโดนกูอ่ะเพื่อน ต้องเอาแล้วว่ะ
กูสโมกซ้ายเล่นขวาสโมกซ้ายเล่นขวา ข้างหน้า
เฮ้ยมันไฟมาเกต
เข้าหัวเข้าหัว
กูดันนะเอ้ย
ไอ้เหี้ยโดนไฟ ใจเย็นนะเจนเจน ข้างล่างข้างล่าง
ตาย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 ขวาตายที่ขวาตาย
หมดล็อกหมดตายแล้วตายแล้วที่ขวาตายแล้ว
ในสโมกสโมกล่างสโมกล่างสโมกล่าง
เหลือสองคนนะ
4 2 4 2 4 2ดัน
ไอ้เกตมา
ในมีระเบิดมั้ย
กูมี
กูมี
ขอพิกัด
ในสโมกในสโมกหลังหิน
ตรงไหนอะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
สโมกนี่ไงสโมกข้างล่างเนี่ยหน้าเบิร์นอะ
กูเนี่ยไปแล้วไอ้เพื่อนระวัง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนี้นุ่งหมุนไกลไกลไกล
เอ้าเหี้ยแล้วไงล่ะ
ตายตาย295 295มากูมากูมากู
เฮ้ยมีสโมกอีกนี่หว่า
smoke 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 เซตดีๆเซตดีๆไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ฟังฟังฟังกูมีปืน smoke ไอ้เกตโดน ต้นวิ่งไปชุบเกตกูจะยิงควันต้นวิ่งไปชุบเลยวิ่งไปชุบเลย
ล็อกล็อกล็อก
หมด เหลืออีกตัวหนึ่ง
สวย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 
เหลืออีกตัวเดียว
ตัวท้าย
ไอ
ดึงแล้วดึงแล้วเกต
ตัวนี้งูตัวนี้งูแน่นอนสโมก
โอ้สุดยอดว่ะ
ไอ้ฟัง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 เล่น smoke เยอะสแปมระเบิดสแปมระเบิดไปทางขอบวงไอ้ไฮไอ้ไฮกลับไปขึ้นกลับไปเข้าวงกลับไปเข้าวงไฮหลังหินหลังหินหลังหิน
ตัวไหนเนี่ยตัวไหน
หลังหินนี้หลังหินนี้ mark เหลืองเช็คก่อน
กูขึ้นสูงแล้ว
ไอ้ใช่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  กูดันกูดันกูดันซ้อนคนหนึ่ง
กูรอตอนไม่อยู่
มา
สวย
เอาว่ะ